พานออดครับ ปืนซ้อมป่าชาแนล มื้อนี้ก็ เข้าไม้พี่น้อง กำลังย่างเข้าครับ เมื่อคืนนี่ฝนตกครับ บ่ได้ตกแห้งปานใดครับ ตกบ่แห้งปานใดแต่ว่าก็ถือว่า ตกค่อยๆแต่ว่าน่าจะตกโดนเป็นชั่วโมงอยู่ครับ ข้ามขวาก่อนพี่น้อง น่าจะมีป่าเขานะครับ ป่าน่าจะหาวน้ำเนี่ย ว่าทางอื่นก็ตกอยู่นะครับ ตัวจะย่างไม่หอดครับไกลเติบครับ ตอนนี้น้ำกำลังนิ่งครับ กำลังสิลงครับ ต้องเฝ้าย่างเขาไม้ครับพี่น้อง อีกไกลเติบครับ น้ำถือว่าไหลใช้ได้ครับมัน ไปแล้วโดนแล้ว
ฮะ
จะโด
อยู่ไหม โดนนะ
โดน แต่ตัวไม่เท่าไหร่นะ ดึงอยู่เลย
มาอย่างนี้ใช่ปะ ต้องซ้ำ ว่าแล้ววนแถวนี้แหละ
แต่เหมือนมีสองตัวเอ้า
กี่ตัว
นึกว่าหลุดหาย
ฮะ
มันเห็นเงาดำๆใต้น้ำ
Okay. Yeah.
โดน
ขึ้นอยู่นี่ไงหัวแม่งเบลออะใหญ่ไหม
ไม่เท่าไหร่นะ
ฮะ อุ้ย หัวใหญ่นะ
พี่ดึงแรงว่ะพี่ตี
มึงก็ค่อยดึงนิดนึงดิค่อยดึงนิดนึง มึงจะดูดิมันอยู่ตรงไหน
เห็นไหม
อยู่ซ้ำอะ เชือกมานี้นี่ว่า
กระชากที นั่นเลย
อยู่นะ
อยู่ดิ นั่นนะ อุ้ยยังแรงเยอะอยู่เลยโดนตรงไหนไม่รู้
มันเข้ากี่ตัว
เห็นชัดนะตัวเดียว แต่มันเป็นเงาลางๆเหมือนมันวนกัน
นี่โผล่หัว เบลอเลย
เห็นเป็นเงาลางๆเหมือนมันจะวนกันเหมือนสองตัวแต่ชัดนะตัวเดียวเห็นชัด
เชือกไปไหน นี่อ่ะพันอยู่ตรงนี้
ๆพันเหรอ
นี่มานี้พันอยู่ตรงนี้ มานี้แรกเชือกมานี้เลย
จึงกระชากแรงเหมือนเนี่ย ดึงมือผมอีกนี่เลย
ดึงเชือกหน่อยดิ นี่พันตอ
นั่นนะ
พันตอ
แห้งหลายอยู่เลย ผ่านเตะลงมาครับ จะดูครับ
ถ้ามันดึงปล่อยเลยนะ ค่อยๆสาวกลับไป พอ
ครับต้องให้เครดิต พันเตครับ ตัวนี้ครับ พันเตลงน้ำเองครับ
ว่าหน้าใหญ่ๆว่ะ ฮะ
ไม่รู้ใต้น้ำกะไม่ถูก
ปล่อยเชือกหน่อยปล่อยเชือกหน่อยมันดึงอยู่
ปล่อยไปแล้ว พัน
โอ้โห
เตเจอก้อนครับแล้ว
นี่โอ้ยเหี้ยเข้าหัว ฮะ เข้าหัวทะลุ หัวมันรู้กูว่าเหมือนหัวว่ะ
ครับ หอดตัวแล้วครับ
ไม่ใหญ่ว่ะ โอ้ยเล็กงอไปแล้ว ปล่อยสายเล็กงอไปแล้ว ไม่ใหญ่อยู่ว่ะโอ้ยเหี้ย เข้าข้าง พันปล่อยยัง
พอแล้ว
ติดเลยวะ เข้าวันนั้นแล้วมั้ง
ขาข้างเหรอ
ก็ไอ้เหี้ยมันโผล่หัวขึ้นทางนู้นแล้วอะ ปล่อยเชือก โอ้ตัวยาวตัวผู้อะ ฮะ ตัวผู้
นี่ครับ ชะโดครับ เครดิตพันเตครับ พันลงน้ำเองนะครับย่านรุดครับ ที่แรกเพาะปุ่มนี้ครับ นาดีสองตัวครับ รอขืนฟังครับ
นะกูบอกมึงแล้วไอ้เหี้ยมันโผล่นู้น ถ้าไม่เรียกมาดักนะมาดักแล้วเพราะมันขึ้นสองทางไง มันไปทางไม่ถูกเราก็ไปไม่ถูกอ่ะ
นี่ครับเพื่อนผมมานั่งดักไว้ครับ พอดีมานั่งดักขึ้นพอดีครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ได้ลูกดอกพด แล้วจะมัดยังไงเลย
เอาลูกกูไปก่อนนะในกระเป๋าอะเห็นยัง ในกระเป๋าอะ กระเป๋าไอ้สีดำอะ
ไปซื้อยางให้พี่เด่นก็
ฮะ
ลืมลูกดอกเลย เหลือตังค์60 บาท ก็บอกให้ซื้อ ลูกดอกมาด้วย
ไปเมื่อไหร่เมื่อเช้าเนี่ย ฮะ
เมื่ออาทิตย์ก่อนนู่น ได้สายแล้วลืมเลย ไม่ได้ยาง
ยังกูว่ายังน้ำมันยังไม่นี่หรอกกูว่ายังมีตัวอยู่ เพราะว่าช่องนี้มันโบแล้วไม่ใช่เหรอ ฮะไอช่องขวามือเนี่ยมันโบแล้วไม่ใช่เหรอ ใส่เบรกจักรยานนะดีสัตว์มัดแม่งไม่ขาด แค่นี้
นี่จะมัดเอาไว้ยังไงนี่
ฮะ นี่ไงของเนี่ย เชือกก็ได้ มัดจะไอ้ตอไม้ผูกไว้
ไม่ผูกไว้ไปนู่น
ฮะไอ้เหี้ยกูกลัวเหี้ยแดกกูว่าแขวนไว้ด้วย แขวนไว้ตายก็ตาย แต่มันก็นานอยู่นะ
มันก็วางไว้นี่
แขวนไว้ แขวนเข้ากับ เนี่ย
ตายแล้วเสียดายไม่สดเลย
งั้นก็ไปแช่ไป ไม่น่าแดกหรอกตัวมันใหญ่ขนาดนี้
ไม่ใช่นะ
ตายอะ ดูด้วยมันว่ายป่ะเพราะมันเฉียดข้างมันไม่ไอ้นี่ไม่ตัวสมอง เฉียดข้างไม่ตัวสมอง
ปืนออกซ้ายจริงเลย ตัวก่อนเข้าไปนี่
ง่ายอยู่ ว่าแม่ง6 โลได้ดีไม่ดีเกือบ7ลองดูมันตายป่ะ
แล้วครับกลับแล้วครับนี่ครับ